ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพร้อมกับ รถมอไซค์ที่ น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะฮะก็คือ Indian Sport Chief แล้วก็เป็นเช้าวันที่ 2 ในเขตกรุงเทพที่อากาศค่อนข้างเย็นนะครับเมื่อเช้าขี่รถมอไซค์มาก็อุณหภูมิประมาณสัก 22-23 องศา สำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่น่าสนใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมมองว่า ในสไตล์การตกแต่งแบบ Club Style เนี่ยปัจจุบันก็ยังฮิตกันไม่เลิกนะครับ เพราะว่าลักษณะของตัวรถเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริง มันไม่เหมือนกับแนวทางการตกแต่งในอดีตที่เอาของตกแต่งมาใส่ แล้วก็ บางทีใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าในลักษณะของ Club Style เนี่ยเป็นรถที่เน้น performance ลักษณะของตัวเครื่องยนต์ ระบบเบรก เรื่องของระบบการสะเทือน การ set up ตัวรถต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแนวของ Club Style มันก็เลยทำให้รถ Cruiser เนี่ยจากเดิมที่เน้นเป็นลักษณะการขับขี่สบายๆนะครับ ก็ Cruise เปลี่ยนกลายมาเป็นลักษณะรถที่สามารถรีดเอาสมรรถนะได้ออกมาเพิ่มขึ้น อย่างคันนี้ก็เป็นตัว Indian Sport Chief ที่ทาง Indian Motorcycle เนี่ยทำขึ้นมาจากโรงงาน ซึ่งให้ของแต่งมาค่อนข้างดี เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าให้อะไรมาบ้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสมรรถนะเรื่องของการขับขี่ว่ามีอารมณ์ขับขี่เป็นยังไง เพราะว่าเมื่อวานผมขี่แล้วก็เมื่อเช้านี้ขี่ก็เริ่มจับอารมณ์ได้บ้างว่า ลักษณะการขับขี่เนี่ยออกมาเป็นแบบไหน ใครสนใจก็ติดต่อกับทาง Indian Motorcycle Thailand แล้วก็ใครอยากทดลองขี่ ใครอยากทดสอบก็ลองติดต่อสอบถามกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของรถคันนี้กันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัว Indian Sport Chief กันให้มากขึ้นอีกหน่อยนะฮะ ก็โอเค ลักษณะของตัวรถเนี่ยจะเห็นว่าตัว fairing ด้านหน้าเป็นลักษณะของ half fairing นะครับ แล้วก็ ดีไซน์ของตัวนี้ก็จะมีความ อิงเข้ากับตัวพวก Chieftain ในอดีตเหมือนกันนะฮะ ส่วนตัว เครื่องยนต์ตัวนี้ได้เป็นตัว Thunderstroke 116 มา จะสังเกตได้ว่าลักษณะตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ มีดีไซน์อิงเข้ากับตัวรถตัว Chief ในสมัยก่อน ถ้าเกิดกลับไปดูตัว Chief ในช่วงประมาณปี 193 กว่า 1936 1937 เนี่ยก็จะได้เครื่องยนต์ในหน้าตาเป็นลักษณะนี้ ลักษณะของตัว Push Rod ก็จะคล้ายๆกับตัวเก่า แล้วก็ครีบเครื่องต่างๆ ก็จะคล้ายๆกับตัว side valve ตัวเก่า ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 116 cubic inch หรือประมาณ 1,890 cc ตัวเครื่องใหม่ของทาง Indian ที่ใส่ให้กับตัว Sport Chief เนี่ยผมว่าเขาจูนเครื่องมาแรงจนไม่น่าเชื่อนะฮะ สามารถที่จะทำเครื่อง Overhead Valve เนี่ย ได้ขนาดนี้ ซึ่งเป็น Overhead Valve ที่ใช้ 2 วาล์วต่อสูบด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ปลั๊กเนี่ยปลั๊กเดี่ยว แต่ว่าแรงบิดเนี่ยได้มาถึง 120 ฟุตพาวด์น่าสนใจสำหรับตัวเครื่องยนต์ในลักษณะจูนใหม่ตัวนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวเครื่องที่เป็น Air Cool ลักษณะนี้เนี่ยผมว่าก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของ Air Cool แล้วมั้งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมี Water Cool กันมากขึ้น แล้วก็ EV ก็มาแรงนะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายที่จะมีอยู่ในตลาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรามีนกมาทำอะไรกันอยู่แถวนี้วะเนี่ย โอเคครับ แล้วก็ตัว foot peg ของคันนี้เนี่ยก็จะเป็น foot peg แบบ Mid Control นะฮะ ลักษณะของการขับขี่รถคันนี้เวลาขึ้นรถครั้งแรกอาจจะรู้สึกขัดขัดเขินเขินหน่อยเพราะว่าตำแหน่งของ Mid Control คันนี้ มันขึ้นมาค่อนข้างสูง บางทีขาเราจะค่อนข้างชันนะครับ แล้วเราจะไม่ค่อยคุ้น ก็ต้องปรับ จูนความรู้สึกกันนิดนึง ความคุ้นเคยกันนิดนึงนะฮะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยลักษณะของตัว front end เป็นตัว upside down ของ KYB ก็เป็น front end ที่อัปเกรดขึ้นมาจากตัวปกติ เพราะตัวปกติเนี่ยใช้เป็น telescopic แต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นแบบโช้คหัวกลับขนาด 43 มิล ช่วงยุบอยู่ประมาณ 13 เซนนะฮะ การซับแรงการรับแรงสะเทือนต่างๆเนี่ยช่วงยุบผมว่าดีกว่าเดิมเยอะนะครับ การขับขี่รู้สึก firm ขึ้น แล้วก็ แน่นขึ้นกว่าเดิม ส่วนระบบเบรกด้านหน้าเนี่ยให้มาเป็นตัว Brembo ขนาด 4 pot แล้วก็เป็นดิสคู่ ขนาดจานดิส 320มิลลิเมตรแล้วก็เป็น floating ก็เป็นระบบเบรกที่เรียกว่าหนึบแล้วก็เอาอยู่แน่นอนนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบมีความรู้สึกเบรกได้เหมือนกับรถน้ำหนักเบา เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักเขาอยู่ประมาณ 304 กิโล เพราะฉะนั้นระบบเบรกตัวนี้ก็จัดว่าดีมากสำหรับตัวรถที่เป็น cruiser ของทาง Indian Motorcycle คันนี้ ส่วนล้อหน้าเนี่ยเป็นขนาด 19 นิ้ว แล้วก็เป็นล้อแม็กที่เป็น billet ก็ลวดลายก็เหมาะสมกันดีสำหรับตัวยางเนี่ยให้มาเป็นตัว Pirelli Night Dragon หน้า 130 ก็เป็นยางที่ หนึบแล้วก็เหมาะสมกับน้ำหนักของตัวรถนะฮะ ตัว fairing ด้านหน้าเนี่ยก็เป็น fairing แบบ half fairing แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยให้มาเป็นตัว LED เรียบร้อยแล้วมี daytime running light ให้แล้วก็มีโลโก้ Indian อยู่ด้านหน้า ส่วนไฟเลี้ยวก็ให้มาเป็น LED เรียบร้อยนะครับ จะมีข้อติหน่อยหนึ่งก็คือพวกเนี้ยไอตัวยึดของเขาเนี่ยก็ยังเป็นยางอยู่นะฮะ แต่ว่ายางของ Indian ตัวนี้เนี่ย ก็คงจะทนกว่า เพราะว่าลักษณะความหนาของตัวยางเขาค่อนข้างหนานะครับ ยังไงอายุพวกนี้มันอยู่ประมาณสัก 5 ปีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวแผงคอตัวนี้ให้มาเป็นแผงคอตัวใหม่ก็เป็น billet แผงคอมิเนียมนะครับ แล้วก็ มีการล้าง ตัว contrast cut ขึ้นมาเป็นลักษณะของตัว billet แล้วก็สีดำ ตัว riser ให้มาเป็น riser สูงขึ้นเป็น 6 นิ้ว แล้วก็ตัว handlebar ก็เป็น handlebar แบบ T-bar นะฮะ ก็เป็น setup ที่ขับขี่แล้ว กำลังดี ความกว้างของตัวแฮนด์ก็ไม่ได้กว้างจนเกินไป ความสูงก็กำลังดี Half fairing ตัวนี้เนี่ยลักษณะการยึดเขานะครับ ก็เป็นลักษณะการยึดที่สามารถถอดได้ค่อนข้างง่าย แต่ผมยังไม่ได้ถอดนะ เพราะว่ามองด้านล่างลงไปเนี่ยมันเป็นลักษณะตัวสายเข็มขัดยางที่ยึดเฉยๆ เพราะฉะนั้นดึงออกน่าจะง่าย ใครอยากรู้ก็ลองออกไปลองดึงดูนะครับ ส่วนด้านนี้เนี่ยมาดูด้านซ้ายของตัวรถบ้าง ก็อย่างที่เห็นว่า setup ของทาง Indian ก็จะต่างจากทางฝั่งฮาร์เลย์เพราะว่าด้านซ้ายของ Indian เนี่ยจะเป็นตัว Air Filter แล้วก็มีคำว่า 116 cubic inch ใครที่อยากจะเปลี่ยนแล้วให้มันเหมือนกับมีเสียงดูดของอากาศหนักๆเนี่ยก็ใส่ตัวพวก Air Filter แบบที่เป็นเปลือยของแต่งของเขาได้ ส่วนด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวฝั่ง sham clutch เครื่องยนต์ของ Indian เป็นเครื่องยนต์ที่เป็น Unit Construction มีตัวเครื่องตัวคลัชชุดเกียร์อยู่ในก้อนเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเห็นว่ามันจะกระชับหน่อยหนึ่ง แล้วก็การขับเคลื่อนจาก primary มาที่ตัวชุดคลัตช์เนี่ยให้มาเป็นเฟืองนะครับ ก็จะแตกต่างจากลักษณะของโซ่ที่ใช้อยู่ในฮาร์เลย์ตัวเครื่องก็เลยดูแล้วสั้นๆ ป้อมๆ กระชับกว่านะครับ ชุดเกียร์อยู่ในก้อนเดียวกันทั้งหมด เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยก็เปลี่ยนครั้งเดียวที่เดียวเลย ส่วนตัวเฟรมตัวนี้ให้มาเป็นตัวเฟรมที่เป็น เหล็ก เป็นท่อกลมนะฮะ แล้วก็มีจุดยึด มีจุดแขวนต่างๆ เวลาจะถอดตัวเครื่องออกจากเฟรมเนี่ย ก็น่าจะปลดแค่ตัวน็อตด้านล่าง แล้วก็ยกเอาเครื่องลง แต่ว่าโอกาสที่เราจะถอดกันเองก็ค่อนข้างลำบากนะครับ คงต้องมีเครื่องมือพิเศษ ส่วนด้านหลังตัวนี้ก็จะเห็นว่าตัวโช้คให้มาเป็นโช้คของ Fox นะครับ ตัว Fox ตัวนี้เนี่ยให้มาเป็น Fox Piggyback แล้วก็ปรับ preload ในลักษณะของการบิด ตัว strut เอา ก็จะไม่มีตัวปุ่มปรับหนืด ปรับ rebound ปรับ compress อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าโช้คตัวนี้เนี่ยระยะยุบอยู่ประมาณสัก 10 เซนก็ถือว่าดี ส่วนด้านหลังเนี่ย บังโคลนเป็นลักษณะของบังโคลนหั่นสั้น แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้ายก็จะรวมอยู่ในก้อนนี้เลยไปเลยนะครับ ซึ่งเป็น LED เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวป้ายทะเบียนก็จะเป็นป้ายทะเบียนอยู่ด้านข้าง แล้วก็สามารถพับได้ ก็ใครสนใจติดต่อกับทาง Indian Motorcycle Thailand ได้เลยนะครับ ตัว Sport Chief ด้านนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนที่ใช้ตัวสายพาน ยางให้มาเป็นตัว Pirelli Night Dragon เหมือนเดิมหน้ากว้าง 180 ก็เป็นยางหน้าหลังที่match กันพอดี แล้วก็สามารถใช้งานได้ดี ระยะยุบขนาดนี้จะเห็นได้ว่าตัวบังโคลนหลังเนี่ยมันลอยขึ้นมาจากตัวยางค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เป็น ระยะยุบที่ดีอ่ะ ส่วนความสวยก็อาจจะเป็นเรื่องรองนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เราเน้นเป็นลักษณะของตัว performance เป็นหลัก ท่อนี่เป็นท่อ 2 ออก 1 ออก 2 ตรงกลางนี่น่าจะมีcatalytic อยู่นะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็น silencer ใครที่อยากที่จะเปลี่ยนท่อก็ลองดูว่าอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งคอเลย เพราะว่ามันจะได้เอา catalytic ออกไปด้วย ส่วนเบาะเนี่ยเป็นลักษณะของเบาะเดี่ยว Gunfighter นะครับ ก็จะดันตรงช่วงก้นออกมาหน่อยนึง ถ้าเวลาขี่จริงๆเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าตัวเบาะเนี่ยมันช่วยดันก้น มันสามารถทำให้ขี่แล้วกระชับมากขึ้น ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันความจุอยู่ประมาณสัก 13 หรือ 14 ลิตรเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็มีตัวโลโก้ Indian Chief แปะมาให้นะฮะ คันนี้เป็นสีดำด้าน เพราะฉะนั้นตัวสีเนี่ยตัว dash อะไรต่างๆ ก็จะเป็นสีดำที่ไม่ได้ว่าออกเงาแป๊บเกินไปนะครับ จะเป็นสีเงาแบบ เงากึ่งด้านนะ แล้วก็ด้านบนก็จะมาดูในส่วนของตัวเกจนะครับ เวลาเราจะเปิดเครื่องเนี่ยตัวปุ่มของตัวรถก็จะเป็นตัวปุ่มเปิดรถ แล้วก็ปุ่ม off ปุ่ม start นะครับ อยู่บริเวณนี้ cruise control อยู่ด้านขวานะฮะ เวลาเราจะเปิดปุ๊บเรากดมันก็จะเริ่มทำงาน ลักษณะของกุญแจรถเนี่ยเป็น key fob นะครับ ก็เก็บไว้กับตัว แล้วก็ตัวนี้เป็น Ride Command ของ Indian Motorcycle ช่วงที่มัน set up ตัวมันเองเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควร อันนี้ตกอยู่ประมาณสัก น่าจะมีประมาณสัก ครึ่งนาทีนู่นแหละกว่าที่จะได้ แล้วก็ พอออกมาปุ๊บเราก็กดโอเค ก็จะเข้าสู่โหมดในการใช้งานนะฮะ Hand Control ก็จะเป็นด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวแตรตัว High Beam แล้วก็ตัว Passing Lamp ส่วนตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็hazard อยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นปุ่ม Control ตัวพวกเสียงเพลงนะครับ เวลาเรา pair บลูทูธเข้ากับตัวหูฟังของเรา แล้วก็ตัวโทรศัพท์ ส่วนด้านนี้ก็เป็นตัวปุ่ม Select ขึ้นลงต่างๆ ด้านหลังนี้ยังมีตัว Toggle อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ สามารถที่จะกดแล้วก็เลือกโหมดต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นตัวหน้าจอเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจออย่างตัวนี้เป็นหน้าจอละเอียด มันก็จะมีเป็นปุ่ม ความเร็วนะครับ มีบอกเกียร์ บอก ODO วิ่งไปเท่าไหร่แล้ว ตัว ทิศทางนะครับว่าอยู่ในทิศไหนกี่องศานะฮะ เกจวัดน้ำมัน แล้วก็ตัว RPM ก็คือรอบ เครื่องยนต์ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ ไปที่หน้าจออื่นได้ ตัวนี้เป็น Neutral Light แล้วก็ตัว Side Stand Down นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ABS แล้วก็ตัว Selector ที่อยู่ที่หน้าจอทุกนี้ก็สามารถกดได้ สามารถที่จะกดเลือกเป็นหน้าจอที่แสดงผลแบบอื่น ก็คือตอนนี้อุณหภูมิด้านนอก 31 องศา ก็คือเครื่องมันร้อน ก็เลยระอุขึ้นมา แล้วก็วัดแบตเตอรี่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่สถานะเป็นยังไง ลักษณะของตัวรถ fuel consumption นะฮะ range ว่าวิ่งไปได้อีกเท่าไหร่ เวลาสามารถที่จะบอกว่า current ride เราวิ่งไปแล้ว วิ่งมา 21 นาที วิ่งมา 21 กิโล ความสูงตอนนี้ 81 เมตรจากระดับน้ำทะเลเหรอ จริงๆ กรุงเทพน่าจะพอดีพอดีกับระดับน้ำนะ แล้วก็เลื่อนได้อีกนะครับ อันนี้เป็นตัว Navigate ก็คือถ้าเกิดเรา pair เข้ากับตัวโทรศัพท์เนี่ย มันก็น่าจะแสดงผลเป็นตัวแผนที่ให้นะฮะ แล้วก็กด ส่วนตัวนี้เป็นลักษณะของตัว Setup Riding Mode ตัว Ride Mode เนี่ยก็จะมี Tour Standard แล้วก็ Sport นะครับ ตัว Map ที่ผมว่าดีที่สุดก็คือ Standard เพราะว่ากำลังเครื่องกำลังดี การตอบสนองคันเร่งกำลังดีนะครับ แต่ตัว Sport เนี่ยจะแรง คือรู้เลยว่าแรงนะครับ จากเสียงเครื่องที่เปลี่ยนเวลาเปิดคันเร่งปุ๊บเนี่ย เสียงท่อนี่เปลี่ยนไปเลย แต่ว่า คันเร่งเนี่ยมันตอบสนองไวเกินไป เพราะฉะนั้นเวลาเราขี่ตัวสปอร์ตเนี่ยมันจะขี่แล้วมันไม่สนุกนะฮะ มันขี่แล้วรู้สึกว่า เข้าโค้งหรือว่าควบคุมตัวรถเนี่ยทำได้ยากขึ้น ส่วนตัวทัวร์เนี่ยมันจะหน่วงไปหมด อาจจะเอาไว้สำหรับ cruise ทางไกลๆ ทางยาวๆ อาจจะได้ แต่ว่าเอามาขี่แบบต้องการกำลังหรืออะไรพวกนี้เนี่ยทัวร์มันจะหนืดไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัว brightness ก็สามารถปรับความสว่างของหน้าจอได้ สามารถตั้ง auto ได้ ก็เราสามารถที่จะไปในส่วนของตัวที่เป็น Set Up ลึกมากไปกว่านั้นก็สามารถทำได้นะครับ จากหน้าจอนี้ก็สามารถ Set Gauge Bike Ride Map Music Phone ต่างๆ แล้วก็มา Setting ก็จะเข้ามาดูตัวนี้ก็จะบอกเรื่องของ VIN Number เลยว่าเป็นยังไง Model Number Software Update เป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ตัว Set Up ที่ลึกเข้าไปกว่านี้ก็จะเป็น Display Account Bluetooth Device การที่จะ pair ภาษาอะไรต่างๆ แล้วก็ ตัว GPS ตัว Time Zone เรื่องของเวลา เซตตัวรถว่า Cylinder Deactivation เป็นยังไง ตัวนี้เราสามารถที่จะทำให้สูบหลังเนี่ยหยุดทำงานในเวลาที่ความร้อนสูงๆ เวลารถติดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ที่สามารถใช้งานกัน โอเค ก็ ประมาณนี้สำหรับหน้าจอสามารถที่จะปรับหน้าจอเป็นลักษณะตัวนี้ได้ด้วยนะ มันจะได้ดูง่ายขึ้นไง เพราะว่าวัดความเร็วแล้วก็วัดรอบนะครับ แล้วก็บอกตำแหน่งเกียร์แค่นั้นไม่ต้องลึกอะไรมากเกินไป โอเค ก็ลักษณะของตัว Hand Control แล้วก็ตัว Controller ต่างๆ ของหน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็ในส่วนของ riding position ของคันนี้ก็เป็นรถที่อยู่ในรูปแบบของ Club Style นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวตำแหน่งของ <coughs> พักเท้าที่บอกมันจะขึ้นมาค่อนข้างสูงเวลาเรายกขาขึ้นเนี่ยอาจจะต้องปรับความรู้สึกกันนิดนึงว่าทำยังไงให้ขี่แล้วมันคุ้น แต่ว่าพอขี่ไปสักพักก็เริ่มรู้สึกคุ้นนะ คือตำแหน่งเวลาเรายกขาขึ้นเนี่ยมันจะต้องยกเข่าขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าไอการที่ทำให้พักเท้ามันสูงเนี่ยข้อได้เปรียบมันก็คือเราสามารถที่จะทิ้งโค้งได้มากขึ้น องศาในการทิ้งของคันนี้รู้สึกอยู่ประมาณสัก28 29อะไรประมาณนี้นะฮะก็สามารถเข้าโค้งได้เนียนขึ้น ไม่ต้องกลัวจะครูดพักเท้ามันจะครูดหรือไปเกี่ยวอะไร ตำแหน่งของตัวแฮนด์เนี่ยก็เป็นลักษณะของตัวที่เรียกว่า fist in the air นะครับ มือเนี่ยมันจะยื่นไปด้านหน้า แล้วก็ตัว riser เนี่ยอยู่ที่ประมาณ6นิ้ว ตัวแฮนด์เนี่ยดึงเข้าหาตัวนิดนึง ความกว้างของแฮนด์ไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับตำแหน่งของตัวขาอยู่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้น ลักษณะของการให้น้ำหนักของการขี่เนี่ยมันจะทำได้ดี คือตัวเราจะโน้มไปด้านหน้านิดนึงนะฮะ ตัวขาเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่กด แล้วก็ให้น้ำหนักลงไปที่ตัวรถได้ดีกว่าที่จะเป็นลักษณะของ forward control นะฮะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของตัวนี้ผมว่าการขับขี่ขี่แล้วสนุกมุดได้ง่าย ตำแหน่งของตัวกระจกมองข้างอยู่ด้านบนเนี่ยมันสามารถมองได้ง่ายกว่าที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตำแหน่งอยู่ด้านบนเนี่ย การที่เราจะสังเกต เวลาเรามุดเนี่ยมันสามารถหลบกระจกมองข้างได้ดีกว่าไอ้พวกแฮนด์พวกกระจกปลายแฮนด์เนี่ยเลิกพูดเลยไอ้ตัวนั้นนี่ขี่แล้วลำบากมากนะครับ ส่วนกระจกที่อยู่ด้านล่างมันก็จะยากตรงเวลาเราชำเลืองมองนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ตำแหน่งของตัวนี้น่าจะดีที่สุดในลักษณะของ performance ตัว half fairing ด้านหน้าเนี่ยตัวความสูงของตัว windshield ตัวนี้สามารถปรับได้ แต่ว่าความสูงตัวนี้เป็นความสูงมาตรฐานที่ให้มาจากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของตัว windshield เนี่ยเวลาเราขี่ปุ๊บเนี่ยลมมันจะตีขึ้นอยู่ประมาณนี้พอดี มันก็จะทำให้ หน้าเราเนี่ยไม่ค่อยโดนมากเท่าไหร่นะครับ แต่โดนนะ ถ้าเกิดเราใส่ half fairing ไอ้ half helmet อย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นหมวกที่มันดีที่สุดคือหมวกที่เป็นลักษณะของ full face นะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ full face ขี่ตัวนี้เนี่ยยิ่งผมลืมไปว่าผมจะเอาซิมสันมาใส่ จริงๆซิมสันนี่มันเหมาะกับรถสไตล์นี้จริงๆนะ เวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยลักษณะของลมที่มันตีเข้าด้านหน้ามันจะดันขึ้นด้านบนหมดเลยนะครับ แล้วก็ อกเนี่ยเราจะไม่โดนลมมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเวลาเราขี่ทางไกลแล้วเราใส่ full face เนี่ยมันก็สามารถขับขี่ได้สนุกเหมือนกันไม่จำเป็นที่จะขึ้นไปถึงระดับของ touring นะฮะ ส่วนของแต่งคันนี้ในอนาคตถ้าเกิดอยากจะใส่เพื่อที่จะขี่แบบ ในเมืองแล้วก็อยากที่จะขนของบ้าง เอาของใส่ไปทำธุระไปอะไรงี้ก็หากระเป๋าใส่ เพราะว่าตัว Chief ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีชุดกระเป๋าออกมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาไปไว้ขี่แบบทางไกล ผมว่าก็สามารถทำได้นะ เพียงแค่ว่าระบบของ พักเท้าเนี่ยอาจจะใส่เป็นตัว Highway bar เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ลักษณะของตัว windshield จะปรับสูงขึ้นมา หรือว่าจะใส่เป็น full face ก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะออกขับขี่ทางไกลได้ ในน้ำหนักของตัวรถประมาณ 300 กิโลกรัม แล้วก็ช่วงตัว CG ที่มันไม่ได้อยู่สูงจนเกินไปเนี่ย คือ CG คันนี้ถามว่ามันอยู่สูงไหม ผมว่าเป็นมาตรฐาน เพราะว่าตัวถังน้ำมันอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยของตัว Indian แคร้งน้ำมันเครื่องอยู่ด้านล่าง ชุดเกียร์อยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับ อยู่ค่อนข้างต่ำ เพราะฉะนั้นน้ำหนักในการ balance คันนี้เนี่ยสามารถ balance ได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วน wheelbase ตัวนี้ก็ถ้าเทียบกับตัว Sport Chief กับตัว Chief ปกติ wheelbase คันนี้อาจจะยื่นมากกว่า น่าจะเป็นเรื่องขององศาแผงคอ แต่ว่าองศาแผงคอคันนี้อยู่ประมาณ 28 องศา เพราะฉะนั้นการขับขี่ การบังคับเลี้ยวต่างๆ จะทำได้เร็วนะครับ แต่อาจจะไม่เร็วมากจนเกินไป ก็สามารถที่จะ ทำความคุ้นเคยกับรถได้ค่อนข้างง่ายในรถสไตล์ของ Cruiser นะครับ จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือตัว side stand นะครับ side stand คันนี้เนี่ยจะค่อนข้างยืดไปด้านหน้า เวลาเราจะเอาลงหรือว่าดึงขึ้นเนี่ยมันจะต้องยืดขาออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ไม่เป็นไรอาจจะลองไปหาตัวที่เป็นตัวเสริม side stand สามารถที่จะเกี่ยวได้ง่ายขึ้นเอามาลองใส่ดูระบบคลัชคันนี้เนี่ยเป็นระบบคลัชที่มี slipper clutch มาให้ แล้วก็มี assist clutch เพราะฉะนั้นน้ำหนักของตัวคลัชเนี่ยทำได้ดี ไม่หนักบีบแล้วค่อนข้างง่าย แล้วก็ เวลาเรามีรอบสูงแล้วเรา change ลง มันก็จะช่วยในเรื่องของการ ล้อหลังจะล็อกนะฮะก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน เพราะว่ารถในไซส์ใหญ่เนี่ยผมเคย change down ตัวรถที่เป็นพวก Victory อะไรพวกนี้ที่ยังไม่มีระบบ slipper clutch ในภูเขานะครับในทางโค้ง มันค่อนข้างอันตราย ยิ่งรถน้ำหนักเยอะๆด้วยเนี่ยแล้วเจอลักษณะล้อมันล็อกด้านหลังปุ๊บเนี่ยอันนี้เสียวมากนะฮะมันน่ากลัว เพราะฉะนั้นรถที่มี slipper clutch ในยุคปัจจุบันเนี่ยช่วยได้เยอะใน ลักษณะการขับขี่แบบนั้นนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุมันก็จะลดลง ลองสอบถามเพิ่มเติมกับทาง dealer ได้นะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมให้อีก แล้วก็คุ้มค่าในการที่จะเอามาใช้หรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะหารถรุ่นอื่นๆ มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ